สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางฮานอยทั้งสี่ฮานอยนะคะเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะ เฉพาะกิจก็เด่นหกกับห้าตัวกันตัวรองก็คือเก้ากับสองนะคะ พิเศษก็เด่นหกนะคะหกกับสาม ศูนย์กับเจ็ดเนาะ เราก็วางแนวทางไว้ให้เพื่อนๆไม่ชอบแนวทางก็รูดเลยเด้อ ฮานอยวันนี้ให้รูดสองกับหกนะคะ สามตัวก็ให้มานิดนึงเนาะสองศูนย์สี่หกศูนย์แปดหก หกแปดหกหกสี่แปดเนาะ ต่อมาก็ ฮานอยปกติตัวเด่นเจ็ดกับแปดตัวกันตัวรองก็คือห้ากับสองเนาะ บางทีตัวเด่นมันก็ไม่เข้ามันก็มาเข้าตัวรองเด้อ ฮานอยทุกวันนี้กินยากนะ วี ไอ พี ค่ะตัวเด่นเก้ากับสองตัวกันตัวรองก็ศูนย์กับสามนะคะ ปกติฮานอยของเราไม่เคยหลุดนะเข้าทุกวันนะคะ เก้าก็คือเก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ถ้าไม่ชอบแนวทางเพื่อนๆก็รูดเอาเลยนะสองก็สองศูนย์ สอง สองหนึ่ง สองศูนย์ สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด สองเก้า ศูนย์ก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามก็สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามห้า สามเจ็ด สามแปด สามเก้าเนาะ ก็สามตัวก็มีอยู่นิดนึง ศูนย์แปดหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสอง สามห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหก แปดเก้าเจ็ด ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกคนเด้ออย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ วันนี้ให้ถูกสามตัวตรงๆกันเลยเด้อนี่ ฝนมันตกแรงอ่ะเพื่อนๆ อย่าลืมกดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยกด ไลค์กด subscribe ให้เราด้วยเด้อ ทำออกมาให้ดูฟรีๆนี่นะ กดติ้งหนึ่งนะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะโชคดีร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ